อยากมีหุ่นดีให้เน้นที่การทานอาหารหลักแล้วก็ตัดพวกอาหารเกินนะครับเฮ้ยอันนี้มันเป็นเทคนิคที่ผมทำแล้ว work มากๆเลยนะครับคำว่าอาหารหลักในที่นี้ผมอยากจะบอกเป็นแบบง่ายๆเลยครับคือมื้ออาหารที่เรากินในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับเช่นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นหรืออาจจะเป็นแบบมื้อพิเศษเช่นมื้อก่อนออกกำลังมื้อหลังออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้ครับซึ่งมันจะเป็นองค์ประกอบของอาหารหลักของเราเช่นข้าวกับเนื้อสัตว์อารมณ์ประมาณแบบเนี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าอาหารมื้อหลักที่เราดูแลดีๆเราจะสามารถดูและกะปริมาณได้ว่าเฮ้ยสมมติเรากินข้าวกับเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ประมาณนี้เราได้โปรตีนดีนะข้าวประมาณนี้เราได้แป้งไม่เกินนะไขมันก็อยู่ในเกณฑ์นะแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามีการใส่เซตผักแล้วก็อะไรเข้าไปด้วยนะมันก็จะเป็นการเพิ่มวิตามินแล้วก็ใยอาหารนะแบบนี้เป็นต้นครับดูแลมื้ออาหารหลักและจัดปริมาณสัดส่วนให้ดีแค่นี้ครับการที่เราจะคุมอาหารให้มีหุ่นดีมันก็สามารถทำได้แล้วโอเคไหมครับต่อมาก็คือพวกอาหารเกินต่างๆนานาที่เราควรตัดนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่คุมอาหารไม่ได้หรือว่าอ้วนท้วน <laughs> ก็เพราะจากพวกอาหารเกินที่เรากินนั่นแหละซึ่งส่วนใหญ่นะครับมันจะมาในรูปแบบของพวกจังฟู้ดขนมนมเนยหรือแม้กระทั่งพวกเครื่องดื่มหวานๆอย่างเงี้ยครับซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะว่าไอ้พวกนี้แหละที่ถ้าเกิดว่าเรายังกินอยู่มันนำพาความอ้วนมาให้มหาศาลและควรจะตัดออกโอเคไหมครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือผมไม่ได้ถึงขั้นให้ทุกคนเลิกกินเลิกขาดขนาดนั้นแต่อดทนนิดนึงแล้วไปจัดกินในวัน cheat day เอาวัน cheat day ในที่นี้ก็คือสัปดาห์ละ1วันนะอ่ะการที่เราเดี๋ยวจะหลุดกินอะไรก็ได้ที่นึกอยากกินนะแต่ที่เรา คุมอาหารไม่ได้เพราะเรากินกันทุกวี่ทุกวันและกินกันถี่เหลือเกินอย่างเงี้ยครับอ่ะลองปรับให้ความถี่มันน้อยลงสัปดาห์ละ1วันซึ่งผมก็ถือว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับที่มันจะไม่มารบกวนกับการคุมอาหารของเราหรือ1วันต่อสัปดาห์มันถี่ไปอาจจะเพิ่มเป็น10วันครั้งหนึ่ง2สัปดาห์ครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับที่เราจะกินของพวกนี้แต่ว่าหลักๆก็คือถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้แล้วมันดูแลสัดส่วนและปริมาณของอาหารหลักให้ดีอย่างเงี้ยครับนี่นะครับมันคือทริคง่ายๆของการคุมอาหารและถ้าสมมุติว่าอาหารหลักเรามีอะไรบางอย่างที่เราคุมแล้วนะแต่ขาดตกบกพร่องไปบ้างเช่นเฮ้ยเรากินอาหารหลักเรากินเนื้อสัตว์เรากินไข่เรากินนู่นนั่นนี่แต่โปรตีนยังได้ไม่ถึง ก็ลองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางอย่างมาหรือว่าหาอะไรบางอย่างมาเสริมเพิ่ม นม high protein ไหมเวย์โปรตีนไหมหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโปรตีนจากพืชไหมหรืออะไรต่อมีอะไรซึ่งมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาเสริมหรือว่าเฮ้ยเรากินผักและผลไม้เอ้ยโดยภาพรวมยังน้อยอยู่ก็ลองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้านไฟเบอร์ไหมด้านวิตามินและธาตุมาดูแลไหมมันก็จะทำให้การคุมอาหารของเราง่ายคุมในอาหารหลักให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามไปเรียบตามปริมาณตามที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยโอ้โหมันจะกลายเป็นอะไรที่ง่ายและเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากๆส่วนอะไรที่เกินพอเอาออกนะครับ เรื่องของการที่เราจะรับพวกไขมันส่วนเกินหรือแคลอรี่ที่เพิ่มพูนมันจะหายไปโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละครับคือเคล็ดลับดีๆที่อยากจะเอามาแบ่งปันให้เน้นอาหารหลักให้ดีแล้วตัดอาหารเกินให้หมดนะครับถ้าอยากกินจริงๆไปกิน cheat day เอาถ้าทำได้ก็เห็นหุ่นดีได้แน่นอนและที่สำคัญอย่าลืมไปออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ